ทำไมเวลาแนะนำตัวเองแล้ว ผู้คนถึงจดจำคุณไม่ได้ เคยเข้าไปในคอร์สสัมมนาไหมครับ เราไปเรียนร่วมกับคนนั้นคนนี้และผู้สอนก็จะให้เราลุกขึ้นแนะนำตัว แน่นอนครับก็อาจจะให้คนละ3นาที5นาทีก็ว่ากันไป หรือมีโอกาสที่เราจะได้ขึ้นเวทีแนะนำตัวเอง แต่หลายคนนะครับ แนะนำแล้ว ไม่มีใครจำได้ เพราะทุกคนมักจะบอกเรื่องตัวเองว่าเราจบอะไรเรียนอะไรมา เคยทำงานอะไร บางคนก็ไปบอกอีกว่าชีวิตกูเจอดราม่าอะไรลุกขึ้นมาพูดบนเวทียังร้องไห้เลยคนจำไม่ได้ เพราะมนุษย์เคล็ดลับคือเราจะจำทุกสิ่งที่เราได้ประโยชน์ เพราะฉะนั้นเคล็ดลับในการแนะนำตัวเองให้ผู้คนจดจำเราได้ เมื่อเราพูดเรื่องราวของเราไปสักนิดนึงอะครับ ไม่ต้องเยอะ เราบอกเขาไปเลยครับว่าเราช่วยอะไรเขาได้ ลูกศิษย์ผมอะครับที่เป็นแอร์โฮสเตสลุกขึ้นมาแนะนำแล้วคนจำไม่ได้เหมือนกัน ผมก็บอกตอนจบว่าให้หนูแนะนำตัวเองแบบนี้นะ นั่นก็คือขึ้นบนเวทีก็เล่าเรื่องตัวเองอะครับว่าเรียนอะไรจบอะไรมามีประสบการณ์อะไร แต่ตอนจบให้บอกว่าพี่ๆที่อยู่ในห้องนี้คะใครมีลูกหลาน อยากจะเป็นแอร์โฮสเตสบอกหนูหนูช่วยพี่ได้ แค่นี้เองครับ นั่นก็คือบอกสิ่งที่เราเชี่ยวชาญ เอาสิ่งที่เรามีไปช่วยคนอื่น และเขาจะจดจำเราได้ทุกคน